สวัสดีฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หนองทะเลนะฮะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรโคนี่นะฮะ
บอกชื่อร้านอะไรครับ
Bubble ใช่ไหม Bubble Tea Bar นะฮะผมมากับเชฟนะฮะเหมือนเดิมครับทุกคน
ผมต้องวางยาถามคุณก่อน สวัสดีครับ
เอาเป็นว่า EP นี้นะฮะผมพาทุกคนนะครับชิมบรรยากาศอาหารกลางคืนกันบ้างนะครับผม
กินกลางคืนครับ
วันนี้เราจะมากินเกี่ยวกับเบอร์เกอร์นะฮะมีพวกเบอร์เกอร์สลัดมีโรตีด้วยมีเยอะแยะเลยนะครับเมนูเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะฮะ
นี่เป็นไฟ เอา
นี่นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นชาในชากอหลง <laughs> ไม่ใช่ฮะ เป็นชาไต้หวันนะฮะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูครับผมว่ารสชาตินะฮะ จะเหมือนกับร้านอื่นหรือเปล่า
เคยกินที่ร้านไหนบ้างเนี่ย
โอ้หลายร้านอยู่ฮะใช่
เอาร้านนั้นใช่ไหมโอเค
หลายร้านผมเคยกินหลายร้านมากเชฟ
ทีนี้ signature คือไข่หมกนะ
ที่นี่ signature ไข่มุกนะ
อ่า
เดี๋ยวผมบอกว่าใส่ไข่มุกใหม่ดีกว่า <laughs> ใส่ไม่ได้ไหม
ได้ค่ะไข่หมก
นะฮะเจ้าของร้านนะบอกว่าที่นี่นะ signature ของที่นี่ก็คือไข่มุกนะฮะถ้าทุกคนมาที่นี่ก็ต้องสั่งไข่มุกนะฮะนี่เมื่อกี้ผมสั่งผมไม่ได้ใส่ไข่มุกนะฮะอันนี้ใส่ใหม่นะฮะ
ไข่หมกมันอร่อยมันจะรส
อ๋อ
มันนุ่ม วิปปิ้งครีมก็มีนะถ้าจะเพิ่ม
โอเคได้แล้วฮะไข่มุกนะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่ารสชาติ จะเป็นยังไงนะพอใส่
ได้ คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่องครับ อันนี้มันอร่อยกับ ไข่มุกอะ หนุบ
ชุติมาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ยังเอาไม่ใช่
ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้อะไร
อันนี้เป็นนมโกโก้ใช่ไหมนมโกโก้ใช่ไหมครับเมื่อกี้โอเคของมันไม่เหมือนที่อื่นนะของที่อื่นมันจะเป็นโกโก้ปั่นอย่างเดียว นี่เป็นนมโกโก้
ที่นี่ปั่นไม่ได้ฮะ
ลองก่อนนะ
เป็นไง
อันนี้หวานนมหวานอร่อยด้วย
อันนี้ขึ้นต้องขึ้นแสงนะฮะ
นี่ได้อันเลยเดิน อร่อยอร่อย อันนี้ครับ จะกินอะไรอ่ะ
เป็นไงฮะ
แต่ไข่มุก เขาบอกให้ดูดอีก อันนี้เป็นชาไทยนะครับ
ของแถมเนี่ย
ของแต่ไม่ซื้อที่พิเศษ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฟังเจ้าของร้านนะว่าร้านเปิดกี่โมงนะฮะแล้วก็ปิดอีกกี่โมงนะเจ้าของร้านเริ่มเขินนะฮะ ตอนนี้เขินแล้วเขินแล้วร้านเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วก็ไปปิดอีกทีก็คือ3 ทุ่ม
3 ทุ่มค่ะ
เกี่ยวกับเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์แล้วก็สลัดผักแล้วก็ จะมีสเต็ก
สเต็กด้วย
เมนูสเต็กก็มีค่ะมีสเต็กเนื้อสเต็กไก่สเต็กปลาแซลมอนอะไรก็มีค่ะ
สเต็กเนื้อสเต็กไก่
ใช่ค่ะตอนเที่ยงก็จะขาย อ่ากล้วยทอดใช่
โอเคตอนเที่ยงนะฮะเขาก็จะมีกล้วยทอดนะครับขายด้วยแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ
ปาต้องโก
ปลาตั้งโกนะฮะสามารถลองมาแวะกันดูนะครับจะอยู่ตรงไฟแดง หนองทะเลนะครับตรงติดกับเซเว่นหนองทะเลเลยนะครับ
หนองทะเล
ตอนเช้านะถ้าทุกคนมาก็อย่าลืมนะแวะซื้อปลาตั้งโกได้ตอนเที่ยงนะครับขายกล้วยทอด
บรรยากาศดีด้วยนะในนั้น น่านั่งเลยนะนั่งได้เรื่อยๆเลย
เป็นเจ้าของร้านนะฮะ เมื่อกี้สาวเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับครับสวัสดีครับที่ร้าน
ไม่ใช่
Koni Bubble Tea Bar นะครับอันนี้เป็นเจ้าของร้านเองครับ
มีเพจไหมฮะ
มีครับตามชื่อร้านได้เลย Koni Bubble Tea Bar KONI
ครับผม
แล้วก็ Bubble Tea Bar เลย
อันนี้เป็นสาขา2ฮะ
สาขา2ครับ
มีสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่เขากลมครับอยู่ใกล้ๆเทเลยลูกค้าตอบรับดีมาก
เป็นไงบ้างครับขายดีไหม ร้านเปิดตอนไหนฮะ
9 โมงถึง3 ทุ่มครับ
ขายอะไรบ้างครับส่วนมาก
ในร้านหลักๆเป็นชานมแบบชานมไต้หวันนะครับหลักๆเป็นชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยทางเลือกให้ลูกค้าหลายๆทางมีเบอร์เกอร์มีโรตีแบบพวกแบบฟิวชั่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีอบขนมเล็กๆน้อยๆที่ทำเอง
อ่า ครับผม อ่า
homemade เองครับ
ผม
ราคาทุกคนสามารถแตะต้องได้
ราคากันเองเนาะ
จับต้องได้
โอเคฮะทุกคนครับตอนนี้นะฮะเบอร์เกอร์เนื้อนะครับที่สั่งมาแล้วนะฮะ เนี่ยใส่ทะลักนะฮะจะเลย <laughs> ลองมาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะวิธีการชิมนะครับจะกินแบบฝรั่งไหมเชฟแบบฝรั่งนะต้องกินอย่างนี้ครับทุกคน
เดี๋ยวผมก็กินแบบแนวคนไทย
<laughs> นี่นะกินแบบนี้ก็ตวัดนิดนึงนะฮะ เลอะปากครับสุดยอดนะฮะ
สุดยอดนะ
อิ่มยัง
เรียบร้อยเลย
เป็นไงบ้าง
เราว่าอร่อยมาก
อร่อยนะฮะอร่อยมากครับผมก็
ไม่ใช่แค่เบอร์เกอร์อร่อยน้ำก็อร่อยนะยังไงก็รบเชิญชวนมาร้านนี้ได้เลยนะครับในร้านนี้น่าสนใจอยู่ของอร่อยด้วยมันมีน้ำอร่อย เป็นร้านชื่อร้านว่า Koni Bubble Tea อะไรนะ tea อะไรสักอย่าง แล้วก็ไข่มุกเป็น signature เขานะครับ
ครับตอนนี้ผมกับเชฟก็นะบิลนะครับทั้งหมด 264 บาทนะครับมีเบอร์เกอร์กุ้งเบอร์เกอร์เนื้อไฟโกโก้ชาไต้หวันโกโก้มิ้นท์เบอร์เกอร์ชิ้นละ 40 บาทเองนะลองแวะมาดูนะครับผม
ก่อนกลับนะเดี๋ยวมีอะไรจะฝากเจ้าของร้านนิดนึงเจ้าของร้านครับอันนี้มีของจะแนะนำนิดนึงเนาะฝากนิดนึง ให้เขียนป้ายข้างหน้าด้วยว่ากรุณาใส่รองเท้าเข้ามา นี่พวกผมถอดรองเท้ากันหมดเลย
ได้ครับใส่
ว่าไม่รู้ว่าร้านก็สะอาดมากเลยก็เลยถอดรองเท้ากันหมดเลยอันนี้แค่หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นครับครับผมขอบคุณมากครับ
มีแต่แบบเข้าเซเว่นถอดรองเท้านะ <laughs> อันนี้เข้าร้านนะก็ถอดรองเท้านะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะฮะร้านโคนี่นะครับ Bubble Tea Bar นะฮะ โอเคตอนนี้ผมกับเชฟ นะครับก็ต้องขอปิดคลิปไปก่อนนะครับลาไปก่อนสำหรับ EP หน้านะเราสองคนไปไหน
ไปไหนต่อเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะมืดนะ
<laughs> ฟ้าเริ่มมืดแล้วแยกย้ายกันไปนอน
เราสองคนไปไหนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับผมก็โอเควันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะฮะไปกับ
โอเคครับ
เสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ